ค่าน้ำค่าไฟค่าเรืออะไรมาเอากับพี่
เปิด หก ครอบครัวดาราดัง รวมตัวกันถ่ายรูปบอกได้คำเดียวว่าหน้าตาดีทั้งบ้าน ฟ้าประทานมาสุดๆ เป็นครอบครัวใหญ่ที่น่ารักและอบอุ่นมากเลยค่ะ คนที่ หก ครอบครัวบีมกวี บรรยากาศตอนถ่าย photo family ก็จะอลเวงประมาณนี้เหมือนจับปูใส่กระด้ง กว่าจะได้แต่ละภาพไม่ง่ายเลย พอพี่ทีพี่พีก็วิ่งดุกดิกไม่ยอมอยู่นิ่ง ส่วนไอวาอัญญาก็เหลียวซ้ายแลขวากว่าจะหาจังหวะมองกล้องได้เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกัน อย่างช็อตนี้พี่ทียังไม่ได้เข้าเฟรม อัญญาก็กวักมือเรียกทันที สวยหล่อออร่าซุปตากระจายยกบ้านตั้งแต่ยังเด็กเลยล่ะค่ะ คนที่ ห้า ครอบครัวพีททองเจือ ดี เอ็น เอ ปังหน้าตาดีทั้งตระกูล โมเมนต์ถ่ายภาพครอบครัวคือแทบจะไม่ใช่พ่อแม่ลูกแล้ว แทบจะกลายเป็นห้าคนพี่น้องแล้วแหละ พอลูกๆโตทันพ่อแม่หมด แถมเวลาไปไหนมาไหนเราก็มักจะได้เห็นภาพของพวกเขาทั้งห้า ตามไป support ดูแลกันเสมออบอุ่นหัวใจมากค่ะ คนที่สี่ ครอบครัวกันกันตถาวร คุณพ่อลูกสองที่ควงภรรยาและลูกน้อยมาถ่ายภาพ group shot เก็บเอาไว้เป็นความทรงจำดีๆ ถึงจะถ่ายเพียงไม่กี่เซตแต่ก็ใช้เวลายาวนาน เพราะต้องพักเบรกให้นายแบบนางแบบตัวจิ๋วดื่มนมเติมพลังและนอนชาร์จแบตกลางสตูดิโอกันด้วย พอตื่นมาปุ๊บน้องๆก็ร่าเริงสดใสยิ้มแฉ่งสู้กล้องมาก เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบไร้ที่ติ ดูเป็นบ้านตัวอย่างที่สวยหล่อออร่าทะลุชุดขาวกันมาเลยค่ะ คนที่สามครอบครัวแมทธิวดีน ขึ้นแท่นลูกรักพระเจ้ากันยกบ้าน หน้าตาดีดุจเทพปั้น จากรุ่นพ่อแม่ส่งต่อมาสู่รุ่นลูกได้อย่างสมศักดิ์ศรี น้องน่ารักจนกลายเป็นลูกสาวลูกชายแห่งชาติกันเลย แต่กว่าจะได้ภาพครอบครัว พ่อแมทธิวแม่ลีเดียก็ถึงกับกุมขมับหลายรอบ ต้องใช้จิตวิทยาในการพูดคุยหลอกล่อให้น้องดีแลนเดมี่และดีออน ยอมโพสท่าให้กล้องบันทึกภาพเป็นที่ระลึก ซึ่งบ้านนี้เขาก็ขยันถ่ายกันมาก เก็บทุกช่วงเวลาสำคัญ แถม costume ยังจัดเต็มทำการบ้านมาดี คนที่สองครอบครัวอั๋นภูวนาถมีสมาชิกทั้งหมด สี่ คน ได้แก่พ่ออั๋นแม่จ๋า พี่พ่อและน้องพีทสองหนุ่มน้อยแห่งบ้านคุณพลิน ที่ฉายแววโชว์มาดคุณชายมาตั้งแต่แบบเบาะกันเลย โดยโมเมนต์ถ่ายภาพครอบครัวก็น่ารักไม่ไหวดูแล้วอบอุ่นจนใจฟูตามเลย น้องๆโพสท่ากันเก่งมากตั้งใจแบบสุดๆ โดยเฉพาะน้องพอลที่มีความเป็นพี่ชายอยู่ในตัวเยอะมาก ดูแลน้องน้อยเป็นอย่างดี นอกจากจะเก็บภาพในวัยเด็กแล้ว พ่ออั๋นแม่จ๋าก็เก็บภาพพร้อมหน้าในช่วงเวลาดีๆมาฝาก เอฟ ซี เสมอค่ะ คนที่หนึ่งครอบครัวพลอยชิดจันทร์ คุณแม่ลูกดกที่อยากจะมีรูปครอบครัวติดผนังกับเขาบ้าง เพราะรูปส่วนมากที่ถ่ายกันเองไม่เป็นทางการ แม่พลอยจึงปรึกษาคุณพ่อเคนจูงมือลูกๆทั้งสี่เข้าสตูดิโอจริงจัง ถึงขั้นจ้างช่างหน้าช่างผมมาเนรมิตลุคหล่อสวยราวกับหลุดออกมาจากซีรีส์อาตีน้อยอาหมวยน้อยมีความเป็นมืออาชีพมาก ทั้งโพสท่าและ inner ถอดแบบแม่พลอยมาเลย พูดได้เป็นเสียงเดียวกันว่าสำเนาถูกต้องทั้งบ้าน ครอบครัวสุขสันต์จริงๆค่ะ